สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมใบทายผลฮานอยกันนะคะ ฮานอยวันที่ 12 กันยายน 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฟังเอาเพลินเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็จะมีเลขดังนี้ค่ะ 05 08 09 12 20 32 37 44 48 51 76 และ 89 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 08 48 และ 89 นะคะ เน้นเลข 8 นะคะ วันนี้ เลข 8 เลข 0 แนวนี้ค่ะ ที่มีเลข 8 ก็จะมี 08 48 และ 89 ส่วนเลข 0 ก็จะมี 05 08 09 และ 20 ค่ะ เลขเบิ้ลของเราวันนี้มีเบิ้ล 44 นะคะ เลข 2 ของเราก็มีหลายเลขนะคะ มี 12 20 และ 32 ค่ะ เน้นเลข 8 เลข 0 แนวนี้ค่ะ ทายผลฮานอยวันที่ 12 กันยายน 2565 ฟังเอาเพลินเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลข กันเพียงเท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกันไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ